ไขข้อข้องใจของคุณแม่กันดีกว่า โฟลิกกับโฟเลตต่างกันอย่างไร กรดโฟลิกนะคะ แล้วก็โฟเลตเนี่ยเป็นวิตามินตัวเดียวกันค่ะ ก็คือวิตามิน บี เก้า แต่ที่แตกต่างกันนะคะ ก็คือกรดโฟลิกอะค่ะจะเป็นชื่อเรียกของวิตามิน บี เก้า ที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นมา ส่วนโฟเลตนะคะ ก็จะเป็นชื่อเรียกของวิตามิน บี เก้า ที่เราได้รับจากสารอาหารตามธรรมชาติเลยค่ะ ก็จะมีคำถามถัดไปนะคะ ก็คือทำไมคนท้องต้องกินโฟเลตไปดูกัน ปกติแล้วนะคะ ร่างกายของคนเราเนี่ยต้องการโฟเลตประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย ไมโครกรัมค่ะ แต่สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วนะคะ ร่างกายจะต้องการมากขึ้นถึง สอง เท่าเลยค่ะ คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ก็ควรที่จะได้รับโฟเลตต่อวันให้เพียงพอนะคะ เพื่อที่ว่าร่างกายของเราจะได้สร้างเนื้อเยื่อให้ลูกในครรภ์ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะ มีแม่ตั้งครรภ์ท่านไหนอยากรู้ไหมเอ่ยว่าอาหารอะไรบ้างที่มีโฟเลตสูง เมนไว้เลยนะ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Konthong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ